ออรัลเซ็กส์มีโอกาสติด HIV ไหมครับ
ค่ะ oral sex เนี่ยนะคะก็สามารถ ติดเชื้อคือคนทำนะคะ
ค่ะ
คนทำ oral sex ผู้กระทำเนี่ยถ้ามีแผลในปากอีกคนมีเชื้อ HIV ก็มีโอกาสติดได้
อืม
หรือว่าถ้าเป็นฝ่ายที่นะคะฝ่ายรุกอีกฝ่ายหนึ่งรับ ก็คืออีกฝ่ายหนึ่ง oral sex ให้ เช่นเดียวกันถ้าเรามีแผลที่อวัยวะเพศนะคะแล้วเขามีเชื้อ HIV ก็สามารถติดเชื้อได้ที่นี้จริงๆแล้วเกิดได้น้อย
ค่ะ
เกิดได้น้อยนะคะ พันหนึ่งอาจจะเกิดไม่กี่รายแต่ว่าอย่าประมาทนะคะอย่าประมาทเพราะว่า สามารถเกิดได้ตอนนี้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นนะคะได้กลับมาครองแชมป์กันอีกแล้วนะคะอย่างเช่นซิฟิลิสเนี่ยซึ่งหายไปหลายปีเลยนะคะตอนนี้กลับมา
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของ การข้ามแดนนะคะก็คือติดเชื้อซิฟิลิสหรือติดเชื้อเอดส์ข้ามแดนมาแล้วก็มาอยู่เมืองไทยชายขอบต่างๆนะคะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ดังนั้นเอดส์ก็เหมือนกันก็ตอนนี้ก็จะเริ่มระบาดขึ้นมาอีกและซิฟิลิสกับเอดส์เนี่ยน่ากลัวคือเกิดในคนท้องนะคะซึ่งก็จะถ่ายทอดไปยังลูกได้ดังนั้นสรุปว่า
ค่ะ
ปกติ oral sex เนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อ HIV น้อยแต่ว่าโอกาสเกิดได้ถ้ามี oral sex ต้องมี
ค่ะ
safe sex คือใช้ถุงยางอนามัยหรือใช้ rubber dam นะคะในสำหรับฝ่ายหญิงนะคะกันไว้เพื่อไม่ให้มีการสัมผัสสารคัดหลั่งซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเกิดได้แต่จริงๆแล้วปัญหาของ oral sex เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ HIV มันทุกโรคเลยนะคะ
อืม
ทุกโรคเลยตั้งแต่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ หนองใน นะคะมีหลายสิบปีมาแล้วมีการวิจัยว่าคนผู้หญิงที่ทำ oral sex เนี่ยมีหนองในที่ทอนซิล
โอ้เข้าไปอยู่ที่คอเลยเหรอคะโอ้โฮ
ใช่ใช่อยู่ในทอนซิลเลยก็คือไม่มีอาการด้วยเนื่องจากว่าเป็นคนผู้หญิงที่มีอาชีพพิเศษเขาไปทำไป swab ดูเพราะว่ามีหนองในที่ทอนซิล แบบไม่มีอาการเจอเยอะมากแล้วก็สามารถเผยแพร่เชื้อได้
ค่ะ
เช่นเดียวกับ HIV เหมือนกันบางคนก็จะไม่มีอาการนะคะปัจจุบันก็โรคเหล่านี้ก็อย่าติดก็ยังแม้ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มียาต้านไวรัสที่ดีแต่อย่าติดก็จะดีกว่านะคะ
รักคืออะไร